ดีจ้าทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมากินทาโก้ วันนี้เป็นร้านเปิดใหม่เมื่อวานเองไม่รู้วันนี้จะมีคนเยอะหรือเปล่า วันนี้วันเสาร์ด้วย
อันนี้คือร้านทาโก้ที่เพิ่งเปิดใหม่ชื่อว่าทาโกเบล อันนี้คือสาขา 2 สาขาแรกอยู่ไซเบอร์ไจเออร์ปรากฏว่ามาดูคิวแล้ว
โอเค สรุปว่ากินไม่ได้คิวยาวเหยียดเลย หา plan B กัน หาอันอื่นกินกันกัน
ก่อนจะไปหาร้านอื่นเรามาแนะนำสถานที่เที่ยวกันก่อน อันนี้อยู่ที่บริดฟิลด์กัวลาลัมเปอร์เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นที่ของคนอินเดียกัน คนอินเดียจะเยอะมาก เขาจะเรียกว่า Little India คล้ายๆกับไชน่าทาวน์อย่างนั้นอ่ะ อันนี้แต่เป็นอินเดียทาวน์ แล้วก็ใกล้วันดิปาวาลีวันปีใหม่ของเขาแล้วด้วยยิ่งคนเยอะเข้าไปใหญ่ ดูสิรถติดแจ้เลยกว่าจะได้เดิน แต่โชคดีแล้วแหละที่มันช้าก็จะได้ถ่ายให้เห็น จะซื้อซาลี่หรือจะซื้ออาหารหรือเครื่องเทศของอินเดียตรงนี้มีหมดเลยล่ะ อยากได้อะไรมีหมดเลย ดูสิ น่าเที่ยวมากเลย เดี๋ยวมีโอกาสหน้าถ้าเกิด จอดรถได้จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวดู ที่เดินของอินเดีย Little India เนี่ย นักท่องเที่ยวเมืองนอกส่วนใหญ่เขาจะชอบมาเดินกัน เพราะว่าเป็นจุดจุดหนึ่งคล้ายๆกับว่า ไปอยู่ในที่อินเดียเลยแหละ พอขายของอินเดีย คนอินเดีย อาหารอินเดีย มีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับอินเดีย ถ้าใครว่างๆมาเที่ยวได้นะจ๊ะ สรุปแผน B ก็คือไปกินข้าวแกงใบตองกัน ขอแนะนำเลย Bukit Gasing เจ้านี้นะจ๊ะ ชื่อว่า Raju's เนี่ย เจ้านี้ป้ายแดงๆเนี่ย ถ้าใครมาต้องมาลองเลยนะ อันนี้คือสาขา 2 สรุปว่าต้องรอคิวจ้า คนเยอะมากวันนี้ รอโต๊ะว่างก่อน
โอเค ตอนนี้ก็มายืนรอก่อน ร้านคนเยอะมากในช่วงเวลานี้ เขากำลังกินมื้อเที่ยงกันอยู่ รอคิวแล้วกัน เบื่อแล้ว
โอเค เจอที่นั่งแล้ว ตอนนี้เจสซี่จะมาออเดอร์อาหารกัน มาดูกันว่าเขามีอะไรกินมั่ง มีพวกแกงกะหรี่ไก่ กะหรี่ปลา กะหรี่แพะ แต่ไม่มีกะหรี่งัวนะจ๊ะ อันนี้ก็คือพวกเนื้อ ปลา ปลาหมึกอะไรพวกเนี้ย เอามาทอดกัน ส่วนวันนี้เจสซี่ออเดอร์เป็นปลาหมึกทอด ชอบมากเลยเจ้านี้ปลาหมึกทอดนี่โคตรอร่อยเลยกรอบนุ่ม อย่าบอกใครทีเดียวเลย กรอบนุ่มอะไรวะ <laughs> กรอบจ้ากรอบอร่อยเลยแหละ แล้วก็ไม่มีเนื้องัวนะจ๊ะ ร้านอินเดียแท้ๆน่ะ ก็มีเนื้อแพะ อันนี้คือเนื้อแพะ โอเค ออเดอร์เสร็จแล้วก็ไปหาที่นั่งกันเลย แฟนนั่งรอแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเขาจะมาเสิร์ฟกับใบตองจ้า นี่ใบตอง2อันเลย ข้าวกะหรี่ใบตองก็ต้องมีใบตองสิ อันนี้คือเนื้อแพะที่เราออเดอร์เมื่อกี้ อันนี้ก็คือปลาหมึกทอด โอ้ จานเบ้อเร่อเฮ่อเลย แล้วก็จะตามมาด้วยผัก เขาเรียกว่าผักเคียง อันนี้คือผักขม อันนี้คืออาจาด แล้วส่วนอันนี้เป็นฟักทอง เขาจะมี3อย่างผักให้ไอ้นั่นเราเลือกได้ แล้วข้าวเราเติมได้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ อยากได้ขนาดไหนก็แล้วแต่ใจเลย วันนี้หิวจัดกินเยอะนิดนึง โอเค มาดูแกงกันมี3แกง อันนี้คือแกงปลา แกงไก่ แล้วก็ดาว แล้วแต่เราจะตักเลยจะเอาขนาดไหน เจสซี่จะตักแกงปลาจ้า แกงปลาจะอร่อยออกเปรี้ยวๆนิดนึง ราดลงไปเลย แล้วเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเกรียบนี้ด้วยนะ แต่ข้าวเกรียบเขาบอกเลยถ้ามาแล้วต้องรีบกินไม่งั้นเดี๋ยวลมเข้า มันจะอ่อนสักเปล่าๆ แต่กินพร้อมกันเนี่ยอร่อยมาก
โอเค รสชาติใช้ได้เลย อร่อยมาก โอเค กินหมดละ ข้าวใบเตยของอินเดีย เจ้านี้โคตรอร่อยเลย ถ้าใครมามาเลเซียต้องลองนะจ๊ะ อ่ะ ปิดตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย
แถมเสริมความรู้ หลังจากกินข้าวใบเตยเสร็จแล้วพับแบบนี้นะจ๊ะ จากข้างบนมาข้างล่าง แปลว่าอร่อยจ้ะ ถ้าเกิดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน แปลว่าไม่อร่อย จำไว้นะจ๊ะ อย่าพับผิดล่ะ